โอเคทุกคนครับกลับมากับแมปนี้นะครับ Throw-Balls-at-People นะครับหรือว่าอัดบอลนั่นเอง ง่ายๆภาษาไทย มาแล้วจ้า ก่อนอื่นเลยขออนุญาตปิดเพลงก่อน เดี๋ยวโดนซิคลิตแลคตาซิตอ่ะไม่ใช่ลิขสิทธิ์ไป ลุย ด่านไหนเนี่ยโหด่านนี้
จัดมาดิ
ล่อนลงไปนี้
เอาบัมบัมมันน่ะ
ปึ้งเขาให้นี่
คือลือน่ะ
ไปแล้วครับโอ้ยนี่บอลอะไรเนี่ย บอลใหม่ใช้อะไรเก่าโดนเต็มๆโอ้โหเต็มเราก็โดนเต็มๆกระดิกกระดิกอ่อล่วงอ่อจะบ้าบอขอลดเสียงนิดนึง ไม่ไหวแล้วไปลุยต่อ เฮ้ยลุยนี่ดีกว่าเฮ้ยล่วงอ๋อ ปึ้งอุ้ยชนโอ้ยล่วงโอ้ยบอลชนกันหมาบอบอลเราสู้เขาไม่ได้นะครับ ประสานปุ๊บกระเด็นเลยครับลูกนี้ ลงตรงนี้แหละ landing catch on you ไปแล้วครับ อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยโดนไหมโดนไหม ปึ้งก็ให้ โอ้ยโดนจริง โอ้โหเป็นใบพัดเลยตอนนี้ ลบ บ้าบอ สงสัยต้องล่อนลงตรงกลางนะครับนี่แหละสมรภูมิ ของพี่อ้าวเฮ้ย อะไรเนี่ยอยู่ดีผมมานิด โอ้ยลงมากลางวงยืนงงในดงตีนอ้า โอ้ยโดนแล้วหนึ่งโอ้ยคนดีสีสังคมไม่ไหวโอ้โหนี่ขนาดเกิดใหม่เลือดยังลดเลย เอาใหม่เดี๋ยว หาที่ร่อนดีๆว่าปึ้งก็ให้นี่แหละตรงนี้แหละคนดีสีสังคม
お前はもう死んでいる。何？
มาเลยตะวัน ไปก่อนละตาหัวเน่ง ปุ้งก็ให้ โอ้โหเต็ม ตะแวนล่วงครับ ผัวผัวผัว ผัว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  ไปไปซะ ตอนนี้คาเละเทะ โอ้ยกระเด็นอ้อ ใครเล่นอะไรเนี่ย โอ้ยโดนลูกระเบิด จะบ้าตายนี่เราถือบอลสายฟ้าอยู่นะครับ ลอนตรงนี้ ปึ้งเอาให้นี่จุดปลอดภัย ฟิวไม่โดนอะไร ไปแล้วเราต่อโดนปึ้มโอ้ยบอลเราไม่พอครับ เฮ้ยหลบสิครับโอ้โหโดนเต็มๆนี่หลบแล้วนะเนี่ย อะไรเขาเนี่ย ลอนตรงนี้วะ ปึ้งนี่อยู่ที่สูงปลอดภัยไหมเนี่ย ไปแล้วครับ บึ้มให้อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ๊ย อ๋อเสียหาย บ้าบอมันอุตส่าห์ปีนขึ้นมาเล่นงานเรานะครับ ปึ้งเอาให้ ปึ้งเอาเอาคืนไป โอ๊ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอ๋อด่านใหม่ปะโทนึกว่าอะไรสิ อะไรกันเนี่ยเราลุโตะโดนไปใช่สิ ต้องกดใช่อยู่แล้วสาม เรียบร้อยแล้วโตะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเพียบ
Get noob.
เกตนิวอะไรเรา หัวกระเด็นหมดโอ้ยช็อต
<laughs>
โอ้ยเอาเปลี่ยนด่านอีกแล้วอะไรเนี่ยเปลี่ยนแล้วเถอะเยอะแยะ โอ้ยกระเด็นโอ้สนามหญ้าของฉัน
Get noob.
ใจเย็นสาว ใจเย็นสาวโอ้มันเด้งได้ด้วยเด้งกำแพงได้ด้วย ปุ้งเอาให้โอ้ยเราโดนโอ้ แต่เราก็ฆ่าได้เหมือนกันเดี๋ยวก่อนตอนนี้ มี47แต่คิดว่ายังไม่พอขออีกสักหน่อย มาพร้อมลงสู่สนาม นี่เลย snowman นี่เกิดอยู่บนนี้โคตรเท่ นี่คุยยังไม่นู่น ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว ทำไมเราโดดเดี่ยวเงี้ย ไปได้ไหมอะ ไปด้วยหนืดหนืด ปุ้งเอาให้โอ้โหลื่นลื่น อ๋อใครร้องกรีด ใครจะมาร้องกรีดแถวนี้อ๋อโดนเต็มๆเอ้ยเกือบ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 กันดิ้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 น ดิ้นกระเดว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 อุ้ยอุ้ยใจเย็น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  ใจเย็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โห โอ้ยเจ็บ โอ้ยกระเด็น โอ้ยกระเด็นไฟช็อต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปุ้งก็ให้ โอ้ยตูศูนย์ แย่แล้ว เดี๋ยว งงนิดหน่อยงงนิดหน่อย มาเลยดีกว่าครับพร้อมแล้ว เล่นอะไรกันเนี่ย นี่แน่เต็มเต็ม เต็มเต็มช็อตโอ้ยโดนเหมือนกันโอ้ล่วงมาแต่ไม่เป็นไรไม่ตาย ผลเราไม่ตายง่าย เฮ้ยอะไรเนี่ยเปลี่ยนทาง โดนก็ให้ไฟช็อต โอ้ยกระเด็น ขออนุญาตหนีกันไปข้างบนดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นโอ้โหศูนย์เลยตายโดนช็อต เหลือแต่กระดูก แย่แล้วตอนนี้ เฮ้ย ล่อนลงนี้ได้ไหมผิดท่าโอ้โห ผิดท่าและผิดที่ ผิดที่ผิดเวลาโดนเขาให้ โดนเขาให้ตายซะ ไฟช็อต ไฟช็อตตูดไปเลย หัวเอาให้ โอ้ย มาไงเดี๋ยวเบคอน ช็อตไปก่อน เฮ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยแย่แล้ว โอ้ยไฟช็อต ร้อง ต่อไปเลยดีกว่าเรียบร้อยอุ้ย ตายอุ้ยกระเด็นเหมือนกันวะอุ้ยนั่นเขาไฟช็อตเลย อุ้ย ว้าว โอ้ยโดน แย่แล้วแย่แล้วแย่งานงอก โอ้ยโดนโอ้หัวติดต้นไม้ อุ้ยอุ้ย โอ้ยตายครับเลือดไม่พอ เลือดไม่พอนะจอจี้เดี๋ยวก่อน หลอนลงนี้ ปุ้งก็ให้นี่แหละ เด้งไหม มันต้องมีคนเด้งสักคนแหละ โอ้ยกระเด็นอ้อโอ้ยโอ้เจ็บ เจ็บนัก เจ็บยิ่งนักที่รักมากไป เฮ้ย เด้งอะไรกันตั้งหนาเนี่ย อ๋อกระเด้งโอ้ยโดนแลกกัน คนละหนึ่งบอล โอ้ตายไม่ไหวครับ โอ้ย เดี๋ยวนะ158แล้วเหรอ ขออนุญาตดูบอล ตอนนี้เราใช้บอลสายฟ้านะฮะ30ค่าอ๋อ เราต้องได้200แท็กจะได้บอลดิสโก้นะครับโอเค เราต้องใช้บอลสายฟ้าไปก่อน วันนี้เพื่อนๆตายกันไปอีกครั้งแล้วล่ะ เอาละครับลุยต่อเด็กๆอ้าวเฮ้ยเปลี่ยนด่าน ปึ้งเอาให้เข้าไปในปราสาทนี่เท่ไหมล่ะ ไปนะครับโดนไหมทำไมไม่โดนเลยอะ โดนบ้างสิ อะไรเนี่ย โอ้ยช็อตไฟช็อตอลังการไฟช็อต โอ้ยอลังการไฟช็อตเราก็โดนเหมือนกัน โอ้ยไฟช็อตไปครับ โอ้ยไฟช็อตไฟช็อต เรียบร้อยคาไปสอง โอ้ยโดนระเบิดอ้ากระเด็นมาลงมาตรงไหนเนี่ย โอ้โหเหมืองเพชร โอ้โหแต่มีเพื่อนเพียบโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ย แย่ละแย่ละ ลงมานี่ drop มาตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมอ้าวดงตีน งานงอกเดี๋ยวใจเย็น โอ้โหกระเด็นเลยครับ อะไรกันเนี่ยหนีตาย หนีตายพี่ชายไปหน้าเสาลี นี่แน่ไฟช็อตโดนเหมือนกัน ปึ้มก็ให้โอ้ยไฟช็อตโอ้ยกระเด็น โอ้ยโอ้ยช็อตอีกแล้ว โอ้ยเขียวเลย เอาละครับโอ้โห ด่าอะไรกันเนี่ย โอ้โห โอ้ยเล่นอะไรเนี่ย โอ้ไปช็อต อ๋อ โอ้มันตอดพลังไปเรื่อยเลยอะ โอ้ตอดพลัง โอ้โหตายเลยโดนดูดวิญญาณ บอลอะไรเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น จะลงสนามทีมต้องลงกันอย่างนี้ บึ้มก็ให้ช็อตทั้งสองคน ช็อตก็ให้โอ้โหอะไรกันเนี่ย อะไรกันครับอะไรกันครับนี่ โอ้ช็อตกันใหญ่แล้วนี่ โอ้ยกระเด็นเปิดคล้องมาอะไรกันเนี่ย โอ้ยตายแต่คนดี โอ้ยากยาก เละเทะตอนนี้ แต่มันครับมันมากต้องบอกว่าเป็นแมปที่มันมาก ลงหัวเหน่งนี่แหละครับเอ้ยโอ้ยอย่าเหยียบโอ้ยเหยียบจนได้เหยียบกับระเบิด เหยียบกับข้าว กับข้าวไม่เหยียบเหยียบกับระเบิดล่วงไปซะเต่าทอง ไปนู่นเลยครับช็อตช็อตยาวๆโอ้ยโอ้โหฝาขาวโอ้อาร์เจนตินา ไปแล้วไป เจ้าหนูน้อยหมวกแดงเด้งไปนู่น อะไรกันเนี่ยเอ้าหนูมาทำไม ปุ้งเขาให้โอ้ยช็อตกระเด้งโดนระเบิดอีกโอ้โหสองเด้ง อ่ะโอเคประมาณนี้ก่อนดีกว่าครับทุกคน ละฮะก็ถือว่าสนุกสนานไปสำหรับเกมนี้นะครับ Dodgeball นะฮะ ใครอยากเล่นตามเดี๋ยวแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้เหมือนเดิมแล้วก็ฝากกดไลค์แชร์กดกระดิ่งดิ้งด่องกันให้ด้วยนะเจอกันใหม่ทุกวันเลยวันละ1คลิปครับแล้วก็คอมเมนต์หรือว่าแอดเพื่อนกันก็ได้ อ่ะไปดีกว่าครับเด็กดีต้องไม่ใช่ความรุนแรงนะ เพราะฉะนั้นฝากไว้ก่อนจะปิดคลิปแบบนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ